สวัสดีครับมาดูชุดเย็นอีกสักชุดหนึ่งนะครับ เหรียญแรกนะครับเป็นหนุมานพ่นทราย ปีหกห้านะครับกระไหลทองยิงทราย นี่พระสวยจมูกโด่งนะครับ หลังหนุมาน สวยๆ ไม่ได้ใช้เลยนะครับเอาไป หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะพี่นะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท หาไม่ได้แล้วนะชั่วโมงนี้หายากแล้วนะครับ เฮง เฮงเฮงนะครับรุ่นเต่าเฮงเฮงเนื้อนวะนะครับ เต่าเฮงเฮงเนื้อนวะนอนกล่อง ปีสองห้าสามเก้านะครับ เอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาท เนื้อนวะนะเฮงเฮงเนื้อนวะหนึ่งพันห้าร้อยบาท ผ้ายันหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ผ้ายันหลวงพ่อฤาษีลิงดำผ้ายันแดงนะ นี่นะลายตัวผ้ายัน เหรียญนี่เป็นเหรียญรุ่นสองนะครับเหรียญรุ่นสองกระไหลทอง ถ้าเป็นผิวไฟเป็นรุ่นแรกนะครับเขาแยกกัน ระหว่างผิวไฟกับกระไหลทองกระไหลทองคือรุ่นสองนะครับเหรียญพร้อมผ้ายัน หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับมากประสบการณ์เอาไป สองพัน บาทนะครับ เต่ามังกรหลวงปู่หลิวนะครับเต่ามังกรหลวงปู่หลิว เต่ามังกรเอา สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทต่อโค้ดนะนะ เต่ามังกรเอา สองพัน บาทสภาพสวย พระไม่ได้ใช้เลยนะครับ ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะครับ สภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผิวหิ้ง ไม่มีเข็มนะเอ๊ะมีเข็มไหมเนี่ย ไม่มีเข็มนะครับ เอาหกร้อยบาท ยี่สิบห้าศตวรรษหกร้อยบาท หลวงพ่อแพรรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อแพร วัดพิกุลทองนะครับ เอา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะ หนึ่งพันสามร้อย บาท สภาพพระผิวเดิมนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาท หลวงพ่อแพร เหรียญนารายณ์ทรงครุฑเนื้อนวะหลวงปู่กาหลงนะครับ นวะโลหะนะเลเซอร์นวะโลหะ แปดสามศูนย์มีสององค์นะ มีสององค์ เอาเหรียญละห้าร้อยบาทนะครับเหรียญละห้าร้อยบาท นารายณ์ทรงครุฑเนื้อนวะ อ๋อเหรียญละห้าร้อยบาท เหรียญไฟช็อตนะครับประสบการณ์ไฟช็อตไฟแรงสูงช็อตไม่เป็นไรนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะเหรียญของเหรียญรุ่นนี้นะครับหลวงปู่กาหลง วัดบ้านวัด บ้านแหลมนะครับ เหรียญสวยๆเลยหลังยันแน่นๆเลยเอาหกร้อยบาท รูปถ่ายยันคู่ ประสบการณ์ เอ็ม สิบหก นะครับเอาหกร้อยบาทรวมส่ง ยันคู่แผ่นทองสวยๆหกร้อยบาท รูปถ่ายครึ่งองค์ปีหกสี่เออขอโทษ ปีหกสี่นะครับรูปถ่ายยันคู่ปีหกสี่ รูปถ่ายครึ่งองค์ปีหกสี่ก็หกร้อยบาทเท่ากันนะครับ ราคารวมส่งแล้ว รูปถ่ายนั่งกระดานปีห้าสองออกวัด วัดหัวเด่นนะครับวัดหัวเด่น ใกล้กับวัดหลวงพ่อกวยนะ เอา พิธีปลุกเสกปีห้าสองเสกที่วัดหลวงพ่อกวยนะครับ เอาไปห้าร้อยบาทเลี่ยมกันน้ำให้เรียบร้อยแล้วนั่งกระดานปีห้าสองหายากนะ หายากนะครับนั่งกระดาน ลองดูก็ได้นะไม่ค่อยมีออกมานะปีห้าสองวัดหัวเด่น สร้างน้อยครับ ปกใบมะขามหลวงปู่บุญมีเนื้อเงิน เนื้อเงินหนึ่งองค์ ทองฝาบาทหนึ่งองค์ทองแดงหนึ่งองค์นะปก หลวงปู่บุญ ระยองนะวัดบ้านนา ปกเนื้อเงินสวยๆเลย แล้วก็หลวงพ่อเพี้ยนอีกสององค์นะครับคู่นี้ คู่นี้เอาเจ็ดร้อยบาทแล้วกันสามองค์นะเจ็ดร้อยบาทเออรับพระหกองค์ไอ้ห้าองค์นะหนึ่งสองสามสี่ห้า สามปกสามองค์กับรูปหล่อสององค์นะครับเป็นเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาท หลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อกวยยาดำกระไหลทองยาดำ เสาห้า จตุรพิธพรชัยปีหกสามนะครับ ยาดำหนึ่งองค์ปก ปีรุ่นเดียวกันนะจตุรพิธปีหกสามนะครับปกทองแดง อีกหนึ่งองค์ แล้วก็เหรียญเม็ดแตง เหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อกวยนะครับ วัดโคสิตารามปีห้าเก้านะ อีกหนึ่งองค์ชุดนี้ก็เอาเจ็ดร้อยบาทแล้วกันเอาไวๆ ขายง่ายๆนะครับแล้วก็รูปถ่าย รูปถ่ายปีหกห้ายกเซตเลยนะครับปีหกห้ายกเซตห้าบาน มีพระพุทธ มีอุ้มบาทพระพุทธเนี่ยหกร้อยอุ้มบาทสามร้อยโต๊ะหมู่สี่ร้อยพระเพียบสามร้อย โต๊ะโต๊ะพระเพียบเล็กไอ้โต๊ะหมู่เล็กสามร้อย ชุดนี้เนี่ยพันหกนะให้ขายแยกอะขายเหมายกชุดนะครับเอาพันสามนะเอาพันสามรับพระ ห้าเอ่อห้าบานปีหกห้ายกชุดเลยเอาพันสามร้อยบาทนะครับสนใจก็ทักไลน์มานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ